นึงนะ <laughs> เปิดเสียงในเกม อ่ะ พอแล้ว ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้ด้วยเกม Roblox กับ map Pet Simulator X ครับผม ซึ่งหลังจากที่อัปเดตวันคริสต์มาสแล้ว ตอนนี้พี่มัฟเต็มขาวแล้ว ซึ่งอันเนี้ยคืออันนี้เป็นเรื่องดีนะครับผม เพราะว่าอัปเดตเนี่ยคือวันคริสต์มาสก็คือน่าจะเป็น part แรกนะครับผม part ที่1เลย โอเค ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงมันไปดูผมเล่นกันเลยนะครับผม โอเค อัปเดตอย่างแรกก็คือ นั่นก็คือเซลล์ คือจดหมายอันนี้ ซึ่งอย่างแรกก็คืออันเนี้ยน่าจะเป็นกดส่งนะครับ อย่างแรกคือ ก็สามารถเอาเพชรแล้วก็เลือกสัตว์เลี้ยงตามใจชอบได้เลยนะครับผม แต่ว่าไม่ต้องตกใจ อันเนี้ยน้องเตคุณที่ให้มาก็คือน่าจะเป็นตัว ฮิวเฮลล็อกที่เป็น golden นะแล้วก็ตัวพิเซล ตัวฮิวพิเซลแคทนะซึ่งฮิวพิเซลแคทคืออันเนี้ยมันถูกนำออกไปแล้วนะผม เพราะว่าเราเพิ่งเคยเห็นไปแล้วเนาะ นะแล้วก็โอเค อย่างที่2ก็คือ gift ถ้าเกิดคนอื่นส่ง gift ไปปุ๊บ ก็สามารถรับแคลมออได้เลยนะครับผมตอนนี้เรารับไปแล้วเนาะอันนี้เราลอง test ไปแล้วเนาะ โอเค แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เทดดี้มาซ่าคืออันเนี้ยมันก็เพิ่ม skin ร้านขึ้นมาซึ่งเสียดายแมว <laughs> คืออันเนี้ยคือตอนแรกกะจะซื้อแมวแต่ว่าแมวถูกนำออกไปแล้ว <laughs> อันเนี้ย fail เนาะก็เลยกลายเป็น เพราะว่าอย่างน้อยก็มีไอ้พวกที่เป็นร้าน skin ร้านที่เป็นรูปลิงอ่ะคืออันเนี้ยราคาประมาณ 2,500 เพชรเนาะ เดี๋ยวก็ถูกอ่ะ แต่โอเค วันนี้มีไฮไลท์นิดหนึ่ง โอ้โหมีคนอิจฉาแล้วหนึ่ง <laughs> ไปดีกว่ามาไปคริสต์มาส 2022 winter ดีกว่า โอเค พอเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่เลยคริสต์มาส World โอเค ก็จะมีแต่โอเค ตู้ก็มีทั้งหมด 7 ตู้ด้วยกันนะ มี Jolly Egg Cozy Egg หนึ่งชั่วโมงเพื่อรออัปเดต ก็อัปเดตแล้วนี่ <laughs> Gingerbread Egg โอเค อันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิม Reindeer Egg ก็ ตู้ใหม่ Christmas Tree Egg ก็ตู้เดิม แล้วก็ ชื่ออะไรนะ Ornament Egg ก็น่าจะเป็นตู้นี้แหละ ส่วนตู้ Snowman Egg ก็น่าจะเป็นตู้รวมเนาะ เนี่ยถ้ารู้ไม่ผิดนะ ก็น่าจะเป็นตัวอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวเพนกวินนะที่เคยเห็นอยู่เนาะก็จะมีตัว 80% แล้วก็ตัวนี้ที่เคยเจอเนาะที่ใครไม่ดู stream ที่เราก็ไปดูได้นะครับ เพราะว่าเราอัด stream ไปแล้วประมาณ 7 ชั่วโมงเนาะแต่ว่าเกือบจะจบคลิปแล้ว เกือบจะจบ stream แต่ว่าแล้วก็ตัวกระต่ายที่เป็นตัว legend อะเหมือนกันเลยสองตัวนี้น่าจะใกล้เคียง เนี่ยแล้วก็ตัวโลการซันต้าก็อันเนี้ยมีอยู่ด้วยโอ้โห สุดยอดเลย ผมคือโลการคนที่เป็นแมวแล้วก็มีพวก candy cane ที่เป็นตัวรูปยูนิคอร์นส่วน snowflake ก็น่าจะเป็นรูปที่เป็น เพกาซัส แล้วก็ตัวเพนกวินอ่ะน่าจะเป็นตัวฮิวเนาะถ้าผมรู้ไม่ผิดนะ ซึ่งอันเนี้ยที่ผมงอมสุ่มไปอ่ะอันเนี้ยมันได้ตัว โลกลางที่เป็นรูปแมวก่อนนะแล้วก็รองต่อมาก็คือเป็น snowflake ที่เป็นเพกาซัสเนาะที่เป็นตัว mythical นะแล้วก็ candy cane ที่เป็นตัวยูนิคอร์นอะมาตัวสุดท้าย <laughs> ถือว่าครบเซตพอดีนะน่าจะเป็นตู้อันเนี้ย แล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็น Advent Reward เนาะน่าจะเป็นพวก Advent Calendar แต่ว่าน่าจะเป็นไอที่เป็นประจำวันที่เป็นอันเนี้ย เนี่ยก็จะเหมือนพวก Daily Reward ทั่วไปเลยซึ่งอันเนี้ยอย่างแรกก็คือ Jolly Penguin เนาะอันนี้ที่เพิ่งได้มาแล้วก็ โอเครับรางวัลประมาณวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นพวก บูธ5นาทีเนาะแล้วก็ต่อมาก็คือ Northern Point Wood น่าจะเป็นตัว Legend อันนี้เคยจำได้ โอเคแล้วก็ตัวยาอันนี้เคยจำกันได้แล้ว เนี่ย Christmas Boost อันนี้เป็น skin เนาะ skin ร้านแล้วก็ gem 300 ล้านอันนี้คุ้ม Silver Stack คืออันนี้พลังอยู่ที่ 1,100 เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ 1,000 สิ112 trillion โอเคก็ก่อนนั้นอันคืออันเนี้ยตัวอันเนี้ยเคยเจอกัน อันนี้เคยเจอบ่อยแล้วเนาะ ที่เป็นพลังเนาะที่เป็น billion ตอนนี้เป็น trillion แล้ว แล้วก็ stock gift ก็น่าจะเป็นอันนี้ ซึ่งไอ game pass ที่เป็นอันเนี้ยมัน ซึ่งไม่ใช่ game pass ก็น่าจะเป็นคริสต์มาส2022สต็อกก็จะมีตัวแมวก็ตัวหมา 49% แต่ว่าถ้าเป็นตัวฮิวคืออันเนี้ย ตัวหมาแล้วก็ตัวแมวคืออันเนี้ยโอกาส 1% ก็จะได้ตัวฮิวครอบครองมาซึ่ง ถือว่าโอเคนะ แต่ว่ายังไม่หมดเพจท่านี้มี shop อีกมากมายก็น่าจะเป็น Limited Time Event Only เนาะ ถุงเท้า10 stock gift ราคาประมาณ 1,899 Robux ใครจะไปซื้ออันนั้น แล้วก็ตัวอนิเมะที่ ยังเหมือนเดิมเนาะก็ยังไม่ได้ไปไหน โอเคมาเนี่ยโอเคก่อนที่จะไป โซน เนี่ย อันเนี้ยอย่างแรกก็คือ Snow Forest คือ เนี่ยแต่จริงๆ คืออันเนี้ยผมคิดว่าอันเนี้ยคือมันมีปัญหานิดนึง เพราะว่า teleport พอ warp ไปปุ๊บไอ้ที่ไป warp โลกอื่นใช่ไหมแต่ว่าจริงๆ คืออันเนี้ยมันมี bug เกิดขึ้นคืออันเนี้ยมัน warp ไปปุ๊บเอ้าที่นี่ที่ไหนอ่ะคืออันเนี้ยมันเกิดเหตุ bug เกิดขึ้นนะครับผมก็เป็นอย่างนี้นะครับผมโอเคนั้นก็ไม่เป็นไรเนาะโอเค โซนแรกก็คือเป็น Snowy Forest นะครับต้องใช้สกุลที่เป็นไอ้ที่เป็นรูปหมีอ่ะ มันต้องใช้ประมาณโซนที่จะบอกก่อนได้ประมาณ1,200,000อันเนี้ยเคยรู้ปังได้นะ ส่วนต่อมาก็คือ Elf Village นะครับผมส่วนอันเนี้ยมันต้องใช้สกุลประมาณ35ล้านนะครับผมที่เป็นสกุล Gingerbread อันนี้นะ ที่เป็นสกุลหมีที่เป็นขนม แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ The North Point ก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับผมที่โซนล่าสุดเนาะ ซึ่งราคาที่เราส่งบอกเราได้ประมาณ2,500 ล้าน ก็น่าจะเป็นสกุลที่เป็นขนมหมีนี่แหละเนาะ ขนมอุ้งหมีก็ได้มันได้ แต่ว่าเฮ้ยแต่ลืมไปคืออันเนี้ยมีเพื่อนยังอยู่ด้วย เฮ้ยมีเพื่อนกำลังตีพอดี แต่ว่า Gingerbread คือไอ้ที่เป็นตีอันเนี้ยคืออันเนี้ยมันพลังก็อาจจะพอสมควรนะ แต่ตอนเนี้ยคืออันเนี้ยไอ้กล่อง Gingerbread ที่เป็นบ้าน Gingerbread อะคือมันจะประมาณ20,000 trillion เนาะ ถือว่าตีเยอะเนาะแต่ว่าไอ้ที่เงินไอ้ที่สกุลหมีอะที่เคยได้ที่เป็นขนมอะ มันก็ได้เยอะเนาะ ซึ่งเคยลองตีไปแล้ว นี่ได้เยอะด้วย แต่ว่าคือ ไอโซนอันเนี้ยที่มันงงแปลกๆเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันปริศนาอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นอะไรสักอย่างเนาะเพราะว่าเคยไม่รู้ว่าอันเนี้ยเรา เคยเจอมาก่อน ก็น่าจะเป็นตัวอันนี้แหละ นะที่เคยเห็น <laughs> คือนึกถึงเห็นไททานิกไหม ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นหนังตำนานไง แต่ว่าเราไม่ spoil <laughs> ซึ่งไอ มีเพิ่ม achievement ขึ้นมาก็น่าจะเป็นคริสต์มาสอีเวนต์2022 ใช่ไหม แต่ตอนนี้ได้แล้ว แล้วก็ Present Hunt ก็ต้องหาพวกของขวัญประมาณ 20 กว่าอัน ซึ่งอันเนี้ย location คืออันเนี้ยผมทำครบหมดแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะดูใครใหม่ก็แล้วกันนะครับ อันแรกก็คือก็น่าจะเป็นพวกโซนอันเนี้ย เมืองอันเนี้ยมันจะมีพวก2กล่องอะที่เป็นของขวัญอันเนี้ย แล้วก็ ตัววินที่เป็น winter อันเนี้ยก็น่าจะเจอแค่1กล่อง กล่อง Volcano ก็จะมีกล่องของขวัญ1กล่อง Take Entry ก็จะมีกล่องของขวัญ1กล่องเนาะ Portal ก็จะมีของขวัญ1กล่องเนาะ ก็เคยเห็นเนาะ Ancient Island Candy Land Hell Island แล้วก็ Heaven Island ก็รวมทั้งหมดก็เป็น คือ5บวก5ก็กลับเป็น10เนาะถ้าผมจำไม่ผิด Treasure Shop ก็น่าจะมีเนาะ แล้วมีกล่องก็ไม่เยอะ เท่าไหร่เนาะก็น่าจะเป็นดัตเทคก็มีกล่องของขวัญอยู่เอเกแบบก็มีของขวัญอยู่ Steampunk ก็ Steampunk Chest ก็มีกล่องอยู่เนาะ อ๋อรอบนั้นคืออันเนี้ยก็รวมทั้งหมดก็เป็น13กล่องเนาะ แล้วก็ The Void คืออันเนี้ยน่าจะมีกล่องของขวัญที่ซ่อนอยู่นะอยู่ในที่ใกล้ๆใน Hardcore Mode ก็เป็นได้นะ ถ้ารู้ไม่ผิดนะ เนี่ยอาสล็อต เนี่ยอาสล็อตเคก็ยังอยู่ตรงนี้ครับโอเคอันนี้รวมทั้งหมด15กล่องเนาะถ้ารู้ไม่ผิดเนาะ นะโอเค แต่ว่าถ้ามีไอ้พวกกล่อง location อันนี้อีกก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม โอเค Pixel Walk ก็เคยเจอไปแล้ว แล้ว Cat Paradise ก็เคยเจอ วองก็เคยเจอไปแล้ว16กล่องรวมทั้งหมด16กล่อง Cat Paradise ก็เคยเจอไปแล้วแต่ว่าไอเนี้ยถ้าจะไม่ผิดอ่ะมันอยู่ที่กระสุนอันเนี้ยก็เจอของขวัญได้แล้วก็ Cat Tiger ก็อยู่ในที่ประตูลับเลยอันเนี้ยแล้วก็ Wonderland ก็เคยเจอตั้งแต่ที่เราเข้ามาเนาะ19แล้วก็ Elf Village ก็อยู่ในตรงบ้านอันนี้แหละที่เป็นของขวัญอะซึ่งอันเนี้ยถ้าครบแล้วก็ยินดีด้วยนะครับผมเพราะว่า จริงๆแล้ว แต่ความจริงแล้วมันได้แต่ตัวสักเกนที่อันเก่าในจากปี 2021 ที่เราเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ location อันนี้นะครับผมแล้วก็รวมทั้งอัปเดตพวกอันนี้ก็แต่ว่าจำอันนี้ได้ไหม ที่เป็นอันเนี้ยที่เพิ่งเห็นสังเกต คือ coming part 2 ก็หมายความว่า รออัปเดตสัปดาห์หน้า ก็เป็นได้ก็น่าจะเป็นวันเสาร์นี่เหรอเนาะวันเสาร์หน้าแต่ตอนนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะแต่ว่า ตอนนี้เวลาตี 3แล้ว <laughs> ตี 3:20ก็เดี๋ยวค่อยนอนตอนเช้าก็ได้นะ เนี่ยถ้ามีตอนว่างๆนะแต่ว่า Pet Collection ก็เริ่มเยอะขึ้นแต่ว่ามันมีแปลกๆอีกอย่างหนึ่ง คือไอ้ที่จำเอลได้ไหมแต่ว่าจริงๆคือ พอรับปุ๊บ มันไม่ได้อ่ะคือมันรับไปแล้วอ่ะสมมติโคตรสมควรอันเนี้ยในของขวัญ มันไม่น่าได้แล้วอ่ะ <laughs> จริงๆคืออันเนี้ยแต่ดีคือพี่โบ๊ทก็เคยแอปเซแบบ restart <laughs> ว่าแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้อ่ะคืออันเนี้ยคือมัน reset แค่ไอ้พวกใน map Pet Simulator X เฉยๆ เพราะว่าแก้ bug ไง <laughs> มันก็เลยเป็นแบบนี้ <laughs> โอเค ก็ไม่ต้องสงสัยนะ โอเค ไอ้ที่เราทำ dark ไปก็น่าจะเป็นในพวกตัวหมา ไอ้ตัวที่เป็นตัว legend 2ตัวนี้แหละ แล้วก็ตัวอันนั้นด้วยที่จาก billion ก็กลายเป็น trillion แล้วอ่ะ เนี่ยก็โอเคนะเริ่มพลังเริ่ม OP เยอะขึ้นแล้ว แล้วแต่ Snowflake คืออันเนี้ยที่ลองทำไอ้พวกทำเรโบแล้วก็ dark ไปแล้วอ่ะพลังก็น่าจะประมาณ8 trillion เนาะ800 trillion เนี่ยอันนี้ถ้ารู้ไม่ผิดนะ เดี๋ยวโอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็น shiny คืออันเนี้ย1 trillion เนาะ1 trillion กว่าๆโอเคก็ปิดคลิปดีกว่าเนาะไปแล้วใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ live stream ของผมด้วยนะครับแล้วก็ stream วันอังคารนะครับแล้วก็วันเสาร์ด้วยนะครับผมในเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับถ้าเกิดพลาด stream หรือว่าอะไรก็สามารถย้อนหลัง live stream ได้นะครับห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับ stream นี้ไปแล้ว บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าถ้าอยากอัปเดตวันคริสต์มาสวันที่2อีกนะครับผม ในหรือว่าสัปดาห์ที่2ก็ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม